สมชายเป็นชายหนุ่มร่างสูงผิวคล้ำแดด หน้าตาดีแบบบ้านๆที่ใครเห็นก็ต้องเหลียว เขาพูดเก่ง หัวไว ใจกล้า ทำงานเก่งพอให้มีเงินใช้ไม่ขาดมือ เวลาเดินผ่านตลาดหรือศาลากลางหมู่บ้าน มักมีเสียงทักตามหลังไม่ขาด สมชายไปไหนมา วันนี้หล่ออีกแล้วนะ เขายิ้มรับทุกคำทักอย่างภูมิใจ เพราะรู้ดีว่าสิ่งหนึ่งที่เขามีมากกว่าคนอื่นคือเสน่ห์กับผู้หญิง สำหรับสมชายความรักไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องผูกมัด มันเป็นแค่ความสนุก เป็นรสหวานที่ได้ลิ้มแล้วก็วาง ไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไร เขาเคยพูดกับเพื่อนในวงเล่าว่า ผู้หญิงน่ะ ถ้าเขาไม่อยากก็ไม่มีใครบังคับได้หรอก เพื่อนบางคนหัวเราะ บางคนส่ายหน้า แต่สมชายไม่เคยแคร์ เขาเคยตีสนิททั้งสาวโสด สาวม่ายไปจนถึงหญิงที่มีผัวแล้ว แค่เผลอสบตา แค่ได้คุยกันสองสามคำ สมชายก็รู้แล้วว่าจะพูดอะไรให้ใจอ่อน พี่ไม่ได้หวังอะไรหรอก แค่อยากมีคนคุย อยู่กับพี่แล้วสบายใจไหมล่ะ คำพูดแบบนี้ทำให้ผู้หญิงหลายคนเผลอหลงคิดว่าตัวเองพิเศษ แต่พอสมชายได้ในสิ่งที่ต้องการ เขาก็ถอยออกมาอย่างเงียบๆ ปล่อยให้คนข้างหลังนั่งร้องไห้ถามตัวเองว่าผิดอะไร ชาวบ้านเตือนเขามาไม่รู้กี่ครั้ง สมชาย เอ็งระวังหน่อยเถอะ เล่นกับใจคนอื่นแบบนี้มันไม่ดี ผู้ใหญ่บ้านเคยพูดตรงๆ สมชายหัวเราะ ผู้ใหญ่คิดมากไปเอง ผมไม่ได้ไปบังคับใครนี่นา ป้าคำล่าแม่ค้าขายข้าวแกงยังส่ายหน้า เอ็งนี่แหละตัวดี เดี๋ยวก็โดนกรรมตามทัน สมชายยักไหล่ กรรมอะไรป้า ผมยังสบายดีอยู่เลย คำเตือนเหล่านั้นเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เขากลับภูมิใจซะอีก เวลามีคนกระซิบกระซาบกันว่า อย่าไปยุ่งกับสมชาย เดี๋ยวเสียใจ เพราะสำหรับเขา นั่นคือเครื่องยืนยันว่าเขาคือเสือผู้หญิงตัวจริง เย็นวันหนึ่ง สมชายนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนใต้ต้นมะขามหน้าเรือน มึงนี่ไม่คิดจะแต่งเมียบ้างเหรอ ไอ้ดนถามขึ้น สมชายหัวเราะเสียงดัง แต่งไปทำไมวะ มีเมียคนเดียวมันน่าเบื่อจะตาย แต่ผู้หญิงเขาก็เจ็บนะเว้ย ดนพูดเสียงจริงจัง สมชายยกแก้วขึ้นดื่ม เจ็บก็เพราะเขาคิดเอง ถ้าไม่คาดหวังมันก็ไม่เจ็บ คืนนั้นเอง แก้วตาหญิงสาวที่เคยคบกับสมชายเดินผ่านหน้าบ้าน เธอหยุดมองเขาอยู่ครู่หนึ่ง สมชาย เราคุยกันหน่อยได้ไหม เสียงเธอสั่น สมชายขมวดคิ้ว มีอะไร พี่บอกว่าจะจริงจัง แล้วทำไมพี่ถึงไปกับคนอื่น แก้วตาถามน้ำตาคลอ สมชายถอนหายใจ แก้ว อย่าคิดมากสิ พี่ไม่ได้สัญญาอะไรสักหน่อย แต่พี่ทำให้หนูคิดว่าหนูสำคัญ เธอพูดเสียงเบา สมชายเงียบไปชั่วครู่ก่อนพูดเรียบๆ พี่คุยกับทุกคนแบบนี้แหละ คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางใจ แก้วตาหันหลังเดินจากไปทางน้ำตา เพื่อนบางคนมองตามอย่างไม่สบายใจ มึงแรงไปนะ สมชายยักไหล่ เดี๋ยวก็ลืม สำหรับสมชายผู้หญิงที่ร้องไห้ไม่เคยติดอยู่ในใจนานกว่าคืนเดียว เช้าวันต่อมาเขายังเดินยิ้มทักสาวๆในตลาดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันนี้ดูสดใสนะ คิดถึงพี่บ้างไหม คำพูดเดิมๆยังใช้ได้ผลเหมือนเคย แต่ในมุมหนึ่งของหมู่บ้าน เสียงนินทาก็เริ่มดังขึ้น ผู้ชายอะไร ใจดำ เสือผู้หญิงชัดๆ สมชายได้ยินแต่ไม่สน เขากลับยืดอกอย่างภูมิใจ เขาพูดเพราะอิจฉา เขาบอกตัวเอง คืนนั้นก่อนนอน สมชายนอนมองเพดานยิ้มบางๆกับความคิดของตัวเอง ชีวิตแบบนี้แหละ สนุกดี ไม่ต้องผูกมัด เขาไม่รู้เลยว่าชื่อเสียงที่เขาภูมิใจกำลังค่อยๆ สร้างรอยร้าวรอบตัว และเส้นทางของเสือผู้หญิงอย่างเขากำลังเดินเข้าใกล้บททดสอบครั้งใหญ่ โดยที่ตัวเขายังหัวเราะอยู่กับคำว่าเสน่ห์ของลูกผู้ชายอย่างไม่รู้ตัวเลยว่า วันหนึ่งเสน่ห์นั้นจะย้อนกลับมาทำร้ายหัวใจเขาเอง เช้าวันหนึ่งในหมู่บ้านดูคึกคักกว่าปกติ แต่ความคึกนั้นไม่ได้มาจากงานบุญหรือวันตลาด มันมาจากเสียงซุบซิบที่วิ่งเร็วกว่าไฟลามทุ่ง ทุกคนพูดถึงชื่อเดียวกันคือสมชาย เพราะในที่สุดความลับที่เขาคิดว่าคุมได้ก็เริ่มปริแตก หญิงสาวสามคนที่เขาคบซ้อนกันบังเอิญมาเจอกันที่ตลาด เอ๊ะพี่สมชายก็บอกหนูแบบนี้เหมือนกันนะ เสียงสายฝนพูดขึ้นอย่างสงสัย หมายความว่ายังไง แก้วตาหันขวับ เขาบอกว่าหนูคือคนเดียว มาปรางหัวเราะทั้งน้ำตา กับฉันก็เหมือนกัน ทั้งสามมองหน้ากัน ความเงียบปกคลุมอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะกลายเป็นไฟโกรธ งั้นพวกเราคงโดนหลอกเหมือนกันหมด สายฝนพูดเสียงสั่น แก้วตากำหมัด ฉันไม่ยอมแล้ว ข่าวนั้นแพร่ไปถึงหูสมชายตอนที่เขานั่งกินกาแฟอยู่หน้าบ้าน สมชาย เอ็งไปทำอะไรไว้ ไอ้ดนเพื่อนเก่าถามเสียงเครียด สมชายหัวเราะ ก็เรื่องผู้หญิงนั่นแหละ มันก็เรื่องเล็กๆ เล็กตรงไหนวะ ตอนนี้เขานัดกันจะไปเอาเรื่องเอ็งที่ศาลากลางหมู่บ้าน ดนพูด สมชายชะงักไปนิดหนึ่งก่อนยักไหล่ มาก็ดีจะได้คุยกันให้รู้เรื่อง เขายังไม่รู้เลยว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่คุยแล้วจบ บ่ายวันนั้นศาลากลางหมู่บ้านเต็มไปด้วยคน เสียงเอะอะดังไม่ขาด สมชายเดินเข้ามาอย่างไม่สะทกสะท้าน สมชาย เอ็งอธิบายมาสิ ผู้ใหญ่บ้านพูดเสียงเข้ม แก้วตาก้าวออกมา พี่บอกหนูว่าจะจริงจัง แต่ทำไมพี่คบผู้หญิงพร้อมกันหลายคน มาปรางพูดต่อ พี่ทำให้หนูเสียชื่อเสียง สายฝนร้องไห้ พี่เคยคิดถึงใจหนูบ้างไหม สมชายถอนหายใจ ผมไม่ได้บังคับใครนะครับ ทุกคนสมัครใจคุยกับผมเอง เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที พูดแบบนี้ได้ยังไง ป้าคำล่าตะโกน เอ็งมันใจดำ สมชายเริ่มหงุดหงิด ผมผิดตรงไหน ผมไม่ได้สัญญาแต่งงานกับใครสักคน ผู้ใหญ่บ้านเคาะโต๊ะ สมชาย ต่อให้ไม่ผิดกฎหมาย แต่มันผิดศีลธรรม สมชายหัวเราะหยัน ศีลธรรมของใครล่ะครับ ของผมหรือของพวกเขา คำพูดนั้นทำให้หลายคนส่ายหน้าอย่างเอือมระอา หลังจากวันนั้น ชื่อเสียงของสมชายเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากชายเสน่ห์แรง กลายเป็นผู้ชายที่ใครก็เมิน ร้านค้าบางร้านไม่อยากขายของให้ กลัวมีเรื่อง เขาเริ่มรู้สึกได้ว่าสายตาที่มองมาไม่เหมือนเดิม มองอะไรนักหนา เขาบ่นกับตัวเอง งานรับจ้างที่เคยมีคนเรียกใช้ก็เริ่มหายไป ขอโทษนะสมชาย ฉันไม่กล้าให้เองมาทำงาน เดี๋ยวเมียฉันไม่สบายใจ เจ้าของนาเคยพูดตรงๆ เพื่อนฝูงที่เคยนั่งวงเล่าด้วยกันก็เริ่มหาย มึงพักก่อนเถอะดน ดนพูด ช่วงนี้ใครๆก็ไม่อยากยุ่ง สมชายโกรธจัด มึงก็เหมือนกันหรอ ดนถอนหายใจ กูไม่ได้รังเกียจมึง แต่กูไม่อยากเดือดร้อน คืนนั้นสมชายนั่งดื่มเหล้าคนเดียว ผู้หญิงมันก็ใจอ่อนเอง เขาพึมพำ ถ้าไม่คิดมากมันก็ไม่เป็นเรื่อง แต่ภาพน้ำตาของแก้วตาและสายฝนก็ผุดขึ้นมาไม่หยุด เขาสะบัดหัวไล่มันไป วันต่อมาเขาเดินไปตลาดตามปกติ แต่คราวนี้ไม่มีใครยิ้มให้ วันนี้ไม่ทักกันเลยแฮะ เขาพูดกับแม่ค้าคนหนึ่ง เธอไม่ตอบแค่หันหนี สมชายรู้สึกเหมือนโดนตบหน้า แต่ก็ยังฝืนทำเป็นไม่แคร์ สังคมมันไม่เข้าใจผู้ชายหรอก เขาบอกตัวเอง ผู้ชายก็มีหัวใจเหมือนกัน ทั้งที่ในความเป็นจริง เขาไม่เคยถามหัวใจของใครเลย คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก สมชายนั่งมองสายฝนจากใต้ชายคา ความเงียบรอบตัวเริ่มดังขึ้นในหัว ทำไมทุกคนต้องรุมโทษกู เขาถามตัวเอง หรือกูผิดจริง แต่ความคิดนั้นอยู่ได้ไม่นาน เขายกเหล้าขึ้นดื่มกลบมัน ไม่ผิดหรอก แค่คนอื่นอิจฉา เขาย้ำซ้ำๆ เหมือนต้องการหลอกตัวเอง กรรมเริ่มขยับอย่างเงียบๆ ไม่ใช่ด้วยฟ้าผ่าหรือคำสาป แต่ด้วยการสูญเสียทีละนิด ทั้งงาน ทั้งเพื่อน ทั้งศรัทธาของคนรอบข้าง แต่สมชายยังไม่สำนึก เขายังยืนยันว่าโลกนี้ไม่ยุติธรรมกับเขา โดยไม่รู้เลยว่าทุกก้าวที่เขาปฏิเสธความผิดของตัวเองกำลังพาเขาเข้าใกล้วันที่ต้องเผชิญความจริงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และเมื่อถึงวันนั้น ต่อให้พูดว่าไม่ผิด เสียงนั้นก็อาจไม่มีใครอยากฟังอีกแล้ว
หลังจากเรื่องฉาวในหมู่บ้านซาไปได้ไม่นาน สมชายใช้ชีวิตเงียบลงอย่างเห็นได้ชัด เขาไม่ค่อยไปตลาด ไม่ไปนั่งวงเหล้าเหมือนก่อน งานก็รับบ้างไม่รับบ้าง วันหนึ่ง เขาถูกจ้างให้ไปซ่อมรั้วที่สวนท้ายหมู่บ้าน ที่นั่นเองเขาได้เจอกับมะลิ หญิงสาวตัวเล็ก ผิวคล้ำแดด ใส่เสื้อแขนยาวธรรมดาธรรมดากำลังก้มหน้ารดน้ำผักอยู่ เธอไม่เงยหน้ามามองเขาทันทีเหมือนผู้หญิงคนอื่น สมชายเป็นฝ่ายทักก่อน ผักงามดีนะ มะลิเงยหน้าขึ้นมองแค่แวบเดียว อืม ปลูกเองก็ดูแลเอง น้ำเสียงเรียบ ไม่หวาน ไม่เย็น สมชายยิ้ม ทำคนเดียวไม่เหนื่อยเหรอ มะลิยักไหล่ เหนื่อยก็ต้องทำ ไม่มีใครมาทำแทนได้ คำตอบนั้นทำให้สมชายชะงัก เขาไม่ชินกับผู้หญิงที่ไม่พยายามเอาใจ วันต่อมาเขาแวะไปอีก วันนี้แดดแรง ระวังจะไม่สบาย มะลิหัวเราะเบาๆ แดดมันก็แรงทุกวันนั่นแหละ จะกลัวไปทำไม สมชายหัวเราะตาม แต่ในใจเริ่มรู้สึกแปลก เขาลองใช้คำพูดเดิมๆที่เคยใช้ ถ้าอยู่กับพี่ เดี๋ยวพี่ช่วยดูแล มะลิหันมามองตรงๆ ฉันดูแลตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องมีใครมาช่วย สมชายเงียบไปเป็นครั้งแรก มะลิรู้ชื่อเสียงของเขาดี ชาวบ้านพูดกันทั้งหมู่บ้าน แต่เธอไม่ต่อว่า ไม่ซุบซิบ แค่ไม่เปิดใจง่ายๆ คนอย่างพี่เปลี่ยนยากนะ มะลิพูด วันหนึ่งสมชายขมวดคิ้ว ยังไม่ทันลอง ทำไมรู้ เพราะคนที่เคยชินกับการไม่รับผิดชอบ มักคิดว่าคำพูดมันพอ คำนั้นแทงใจสมชาย งั้นถ้าพี่อยากคบจริงๆล่ะ เขาถาม มะลิถอนหายใจ ถ้าจะมาคบก็ต้องจริงใจ ไม่ใช่ผ่านมาแล้วผ่านไป คำพูดตรงๆนั้นทำให้สมชายสะดุด เขากลับบ้านไปคิดทั้งคืน หรือเราจะจริงจังดูสักครั้ง เขาพึมพำ วันต่อมาเขาเริ่มเปลี่ยน แวะมาช่วยมะลิรดน้ำผักโดยไม่พูดหวาน พี่มาช่วยเฉยๆ มะลิพยักหน้า ก็ดี ประหยัดแรง ไม่มีคำชม ไม่มีสายตาหลงไหล แต่มันกลับทำให้สมชายอยากอยู่ตรงนั้นนานขึ้น เขาเริ่มปฏิเสธผู้หญิงคนอื่น ไม่คุยแล้วนะ เขาพูดกับสาวในตลาด เอ๊ะ เสืออย่างพี่จะหยุดง่ายๆหรอ เธอหัวเราะ สมชายยิ้มเจื่อน ลองดูสักที แต่สันดานเก่ามันไม่ยอมปล่อยง่าย คืนหนึ่ง อดีตผู้หญิงที่เขาเคยทำให้ร้องไห้เดินมาหาที่บ้าน สมชาย พี่จะรับผิดชอบหนูยังไง เธอถามเสียงแข็ง หนูเสียชื่อเสียงเพราะพี่ สมชายหน้าเสีย พี่ พี่ขอโทษ ขอโทษแล้วมันหายหรอ เธอพูดน้ำตาคลอ ข่าวนั้นไปถึงหูมะลิ เขาว่าพี่ไปทำคนอื่นเดือดร้อนอีกแล้ว มะลิพูดเรียบ สมชายรีบอธิบาย มันเป็นเรื่องเก่า พี่กำลังแก้ มะลิมองนิ่ง อดีตมันไม่หายไปเอง ถ้าพี่ไม่รับผิดชอบ สมชายเงียบ วันต่อมาอดีตอีกคนก็มาหา พี่สมชาย พี่บอกว่าจะช่วย แต่พี่หายไป คำพูดนั้นเหมือนดึงเขากลับไปในหลุมเดิม สมชายเริ่มสับสน พี่อยากเปลี่ยน แต่ทำไมมันยากแบบนี้ เขาพูดกับมะลิ มะลิตอบตรงๆ เพราะพี่อยากได้ทุกอย่างพร้อมกัน อยากดี แต่ไม่อยากเจ็บ สมชายก้มหน้า ถ้าพี่เลือกจะดีจริงๆ ต้องเสียอะไรบ้าง ก็ต้องเสียความสบาย เสียชื่อเสียงเดิมๆ และยอมรับว่าพี่เคยผิด มะลิพูด เขานั่งเงียบอยู่นาน ถ้าพี่ทำไม่ได้ล่ะ มะลิถอนหายใจ งั้นก็อย่ามาใกล้ฉัน คำนั้นเจ็บแต่ชัด สมชายเริ่มรับผิดชอบอดีต ทีละคน เขาไปขอโทษ ไปช่วยเท่าที่ทำได้ แม้บางคนไม่ให้อภัย ไม่ต้องมา ทำเหมือนตัวเองเป็นคนดี บางเสียงด่าเขา สมชายยอมรับ ผมเคยเลวจริง คืนนั้นเขานั่งคนเดียว หรือเราจะไม่เหมาะกับความรักจริง ๆ เขาคิด แต่ภาพมะลิที่ก้มหน้ารดน้ำผักอย่างไม่หวังพึ่งใคร ทำให้เขาอยากลองสู้ต่อ ตอนจบของตอนนั้น สมชายยืนหน้าสวน มะลิ พี่ไม่สัญญาว่าจะดีสมบูรณ์ แต่พี่สัญญาว่าจะไม่หนีความผิดอีก มะลิมองเขานานก่อนพูด ฉันยังไม่เชื่อทั้งหมด แต่ฉันจะดูที่การกระทำ สมชายพยักหน้า เขารู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ยากที่สุดในชีวิต เสือผู้หญิงอย่างเขากำลังถูกทดสอบว่าจะยอมสยบให้ความจริงใจได้หรือไม่ และถ้าเขาพลาดอีกครั้ง ผู้หญิงที่ไม่เหมือนใครคนนี้จะไม่หันกลับมาอีกเลย
หลังจากสมชายตัดสินใจจะเปลี่ยนตัวเองเพื่อมะลิ ชีวิตเขาก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด ตรงกันข้าม มันเหมือนถูกดึงให้เจอผลของอดีตพร้อมๆกันในเวลาเดียวกัน วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังช่วยมะลิเก็บผัก วันนี้พี่ไม่ไปทำงานหรอ มะลิถาม สมชายเช็ดเหงื่อ งานที่เคยรับไว้เขายกเลิกหมดแล้ว บอกว่าไม่อยากมีปัญหา มะลิหยุดมือ พี่เสียใจไหม สมชายหัวเราะฝืดๆ เสียใจ แต่ก็เข้าใจ มันเป็นผลจากที่พี่ทำไว้ คำพูดนั้นทำให้มะลิชะงัก เธอเห็นความจริงใจบางอย่าง แต่ยังไม่วางใจ เย็นวันนั้น อดีตผู้หญิงคนหนึ่งชื่อสายฝนมาหา สมชาย พี่จะรับผิดชอบหนูยังไง เธอถามเสียงแข็ง หนูโดนคนทั้งหมู่บ้านมองไม่ดี สมชายก้มหน้า พี่ขอโทษ พี่จะช่วยเท่าที่พี่ช่วยได้ สายฝนหัวเราะเยาะ ช่วย ตอนพี่สนุก พี่ไม่เคยคิดถึงคำว่าช่วยเลย มะลิยืนอยู่ไม่ไกล ได้ยินทุกคำ นี่แหละ อดีตของพี่ เธอพูดเบาๆ หลังจากสายฝนเดินจากไป คืนนั้นมะลิพูดตรงๆ พี่รู้ไหมว่าหนูต้องเสี่ยงอะไรบ้างที่ยอมคุยกับพี่ สมชายนั่งนิ่ง พี่รู้ และพี่ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บเพราะพี่อีก แต่ตอนนี้มันก็เกิดขึ้นแล้ว มะลิถอนหายใจ คนมองหนูเหมือนหนูจะเป็นรายต่อไป สมชายเงยหน้าขึ้น ถ้ามะลิอยากให้พี่ถอย พี่จะถอย มะลิมองเขานาน หนูไม่อยากให้พี่ถอยเพราะหนูสั่ง แต่ถ้าพี่ถอยเพราะพี่กลัว หนูก็ไม่อยากคบ คำพูดนั้นทำให้สมชายรู้ว่า เขาไม่อาจหลบหนีได้อีก วันต่อมาผู้ใหญ่บ้านเรียกสมชายไปคุย สมชาย เอ็งทำให้หมู่บ้านวุ่นวายมามากพอแล้ว ผู้ใหญ่พูดเสียงหนัก ถ้าเอ็งยังไม่จัดการอดีตให้จบ เอ็งจะอยู่ยาก สมชายพยักหน้า ผมจะรับผิดชอบครับ อย่าพูดเฉยๆ ผู้ใหญ่เตือน ทำให้เห็น คืนนั้นฝนตกหนัก สมชายนั่งอยู่หน้าบ้านเพียงลำพัง โทรไปหาเพื่อนเก่า ดน มึงพอช่วยกูได้ไหม ดนเงียบไปครู่หนึ่ง ช่วยได้ถ้ามึงเลิกโกหกตัวเอง สมชายหัวเราะเศร้า กูพยายามอยู่ แต่สิ่งที่หนักที่สุดเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันต่อมา เมื่ออดีตผู้หญิงอีกคนมาหาที่สวนต่อหน้ามะลิ นี่เหรอ ผู้หญิงใหม่ของพี่ เธอพูดเสียงเย็น มะลิหน้าเสีย ฉันไม่ได้เป็นอะไรกับเขา แต่พี่สมชายบอกฉันว่าจะดูแลฉัน เธอพูดทั้งน้ำตา สมชายรีบพูด มันเป็นเรื่องก่อนหน้ามะลิ มะลิหันมามองเขา ก่อนหน้าหรือระหว่างทาง คำถามนั้นทำให้สมชายพูดไม่ออก คืนนั้นมะลิเก็บของ หนูขอพักก่อน เธอพูดเสียงนิ่ง หนูไม่ไหวที่จะต้องยืนอยู่ท่ามกลางอดีตของพี่แบบนี้ สมชายใจหาย มะลิ หนูสำคัญกับพี่นะ แต่พี่ยังไม่สะสางทุกอย่าง มะลิตอบ หนูไม่อยากเป็นคนที่ต้องรอความชัดเจนตลอดเวลา สมชายพยายามรั้ง ให้พี่พิสูจน์อีกหน่อยได้ไหม มะลิส่ายหน้า ถ้าพี่เปลี่ยน เราค่อยกลับมาคุยกัน เมื่อมะลิเดินจากไป สมชายเหมือนเสียหลัก เขาสูญเสียทั้งงาน คนรอบข้าง และผู้หญิงที่เขาอยากรักษาไว้มากที่สุด คืนเดียวกันนั้น เขานั่งดื่มเหล้าคนเดียว แต่คราวนี้มันไม่อร่อยเหมือนก่อน กูทำตัวเองแท้ๆ เขาพูดกับเงาของตัวเองในความมืด เช้าวันรุ่งขึ้น สมชายตัดสินใจไปพบผู้หญิงทุกคนที่เขาเคยทำร้าย บางคนด่า บางคนไล่ บางคนร้องไห้ ผมไม่ขอให้ให้อภัย เขาพูดซ้ำๆ ผมแค่มารับผิด เงินที่เก็บไว้เริ่มร่อยหาย งานก็ยังไม่มี ใจเขาเริ่มอ่อนล้า แต่เป็นความล้าที่ต่างจากเดิม มันคือความล้าของคนที่กำลังชดใช้ ไม่ใช่คนที่หนี คืนหนึ่ง สมชายนั่งมองท้องฟ้าเงียบๆ ถ้านี่คือราคาของการเปลี่ยน กูก็ต้องจ่าย เขาพูดกับตัวเอง วันที่เสียเกือบทุกอย่างนั้นทำให้เขาเริ่มเข้าใจว่า การเป็นเสือมันง่าย การเป็นคนดีมันยาก แต่ถ้าเขาไม่ยอมเจ็บวันนี้ เขาก็จะไม่มีวันได้ชีวิตใหม่ และครั้งนี้เขาเลือกที่จะไม่หนีอีกต่อไป แม้จะไม่รู้เลยว่า ปลายทางจะเหลืออะไรให้เขาอยู่บ้าง ก็ตาม เวลาเดินผ่านไปช้าๆ หลังจากวันที่มะลิจากไป ชีวิตสมชายเหมือนถูกบังคับให้หยุดอยู่กับตัวเอง เขาไม่หนี ไม่อ้าง ไม่โทษใครอีกต่อไป
ทุกเช้าเขาตื่นมาทำงานรับจ้างเล็กๆ น้อยๆ ที่ยังพอมีคนกล้าเรียก ใช้แรงแลกเงิน ใช้เหงื่อแลกข้าว ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีคำหวาน มีแต่ความเงียบกับความคิดที่ดังอยู่ในหัว นี่แหละชีวิตที่กูเลือกเอง เขาพูดกับตัวเองขณะยกกระสอบปุ๋ยขึ้นบ่า วันหนึ่งขณะกำลังทำงานอยู่ ผู้ใหญ่บ้านเดินมาดู ช่วงนี้เองไม่เหมือนเดิมนะสมชาย ผู้ใหญ่พูด สมชายวางกระสอบลง ผมแค่พยายามใช้ชีวิตให้มันตรง ผู้ใหญ่พยักหน้า ชาวบ้านเริ่มมองเห็น แต่เองต้องทำให้มันนานกว่านี้ ผมเข้าใจครับ สมชายตอบ ไม่มีข้อแก้ตัวเหมือนก่อน เขาใช้เวลาหลายเดือนสะสางอดีต ไปช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ ไปขอโทษ แม้รู้ว่าจะโดนไล่ ไม่ต้องมาขอโทษ ฉันไม่อยากเห็นหน้าแก เสียงหนึ่งพูด สมชายก้มหน้า ผมเข้าใจ ผมแค่ไม่อยากหนีอีกแล้ว บางคนไม่ให้อภัย บางคนเงียบ บางคนร้องไห้ แต่สมชายยอมรับทั้งหมด คืนหนึ่งเขานั่งอยู่หน้าบ้านเก่า มองแสงตะเกียงริบหรี่ ไอ้ดนเดินมานั่งข้างๆ มึงเลิกเจ้าชู้จริงๆแล้วเหรอ ดนถาม สมชายหัวเราะเบาๆ ถ้ากูยังเป็นแบบเดิม กูคงไม่เหลืออะไรเลย ดนพยักหน้า มึงดูเหนื่อย แต่ดูจริงกว่าที่เคยเป็น คำพูดนั้นทำให้สมชายเงียบไป เขาไม่เคยได้ยินใครพูดกับเขาแบบนี้มาก่อน เช้าวันหนึ่ง สมชายตัดสินใจไปหามะลิอีกครั้ง ไม่ได้ไปเพื่อรั้ง แต่ไปเพื่อพูดความจริง มะลิกำลังตากข้าวอยู่ เธอเงยหน้าขึ้นเมื่อเห็นเขา พี่มาทำไม เธอถามเสียงเรียบ พี่มาขอบคุณ สมชายตอบ มะลิขมวดคิ้ว ขอบคุณเรื่องอะไร ขอบคุณที่ไม่หลอกตัวเอง และไม่ปล่อยให้พี่หลอกต่อ มะลินิ่งไป พี่เปลี่ยนจริงไหม สมชายพยักหน้า พี่ไม่กล้าพูดว่าดีหมด แต่พี่เลิกโกหก เลิกรักเผื่อเลือก และเลิกรู้สึกภูมิใจกับการทำร้ายคนอื่น มะลิถอนหายใจ ฉันไม่ได้ต้องการคนดีสมบูรณ์ ฉันแค่ต้องการคนที่รับผิดชอบ สมชายมองเธอ พี่กำลังเป็นแบบนั้น มะลิไม่ตอบทันที เธอมองมือหยาบกร้านของเขา ฉันขอเวลา พี่รอได้ สมชายตอบโดยไม่ลังเล เวลาผ่านไปอีกหลายเดือน สมชายยังทำเหมือนเดิม ไม่เร่ง ไม่อ้อน ไม่หวานคำหวาน เขาอยู่กับการกระทำ วันหนึ่งมะลิเดินมาหาเขาที่สวน วันนี้พี่ว่างไหม เธอถาม สมชายเงยหน้าขึ้น ว่าง ช่วยฉันซ่อมรั้วหน่อย เธอพูด สมชายยิ้ม นั่นเป็นรอยยิ้มที่ไม่ต้องพยายาม ค่ำนั้นทั้งสองนั่งพักใต้ต้นไม้ พี่รู้ไหมทำไมฉันถึงให้โอกาส มะลิถาม เพราะพี่เปลี่ยนเหรอ สมชายเดา มะลิส่ายหน้า เพราะพี่ไม่เรียกร้อง พี่ไม่บอกว่าฉันต้องเชื่อ พี่แค่ทำ สมชายพยักหน้า พี่เคยคิดว่าคำพูดมันพอ แต่จริงๆมันไม่พอเลย วันแต่งงานเล็กๆเกิดขึ้นเงียบๆ ไม่มีงานใหญ่ ไม่มีคำสัญญาสวยหรู สมชายพูดแค่ประโยคเดียว พี่เลือกเมียคนเดียว และจะไม่ทำให้เธอต้องแข่งกับใครอีก มะลิยิ้ม ฉันไม่ได้อยากชนะใคร แค่อยากอยู่กับคนที่ไม่ทำให้ฉันแพ้ใจตัวเอง หลังแต่งงาน ชาวบ้านยังมองสมชายด้วยความระแวง แต่เขาไม่สน เขาตื่นเช้ามาทำงาน กลับบ้านตรงเวลา ไม่แวะ ไม่เผลอ ไม่ลองใจตัวเองอีก พี่ไม่เบื่อหรอ สมชายเคยถาม สมชายหัวเราะ กูเคยเบื่อความสงบ เพราะไม่เคยรู้จักมัน คำพูดนั้นทำให้มะลิยิ้มอย่างสบายใจ คืนหนึ่ง สมชายนั่งมองท้องฟ้า กูเคยคิดว่าการมีผู้หญิงหลายคนคือชัยชนะ เขาพูด แต่จริงๆมันคือความกลัวที่จะอยู่กับคนเดียว มะลิพิงไหล่เขา ตอนนี้ล่ะ ตอนนี้กูไม่กลัวแล้ว สมชายตอบ เสือผู้หญิงแห่งหมู่บ้านไม่ได้หายไปเพราะใครมาปราบ แต่หายไปเพราะมันยอมสยบต่อความจริง ยอมรับว่าความรักไม่ใช่สนามล่า และคนที่เคยทำร้ายหัวใจคนอื่นมากที่สุด ก็ต้องใช้เวลานานที่สุดในการซ่อมหัวใจตัวเอง และสำหรับสมชาย การรักเมียคนเดียวไม่ใช่การเสียอิสรภาพ แต่คือการได้ชีวิตใหม่ ที่เขาไม่ต้องหนี ไม่ต้องหลอก และไม่ต้องเสียใครไปอีกเลย